สวัสดีครับ ลืมสวัสดี สวัสดีครับ พี่น้องปองไปสุภูสุคนตอนนี้ พี่น้องเบิงอยู่จังหวัดหยังพิมพ์มา สภาพดินฟ้าอากาศเป็นยังไงบ้าง พิมพ์มา สภาพอากาศดินฟ้าอากาศ หนาวเย็นฮ้อน ฝนตก คึมคึมเอ้า พิมพ์มานะครับ ตอนนี้คืออยู่ที่สกลนครทำไมไม่ได้ยินวะสันเอาคือบไดยินฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินบอน้อง ได้ยินบอเสียงชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวทูบมันจะไปก่อนผมได้นี่ มันสิเบิร์ดก่อนผมสิเว้าได้เนี่ย กรุงเทพร้อนมาก ไม่ไงเอื้องว่ากรุงเทพฮ้อนฮ้อนอีหลีบอผู้ใดเป็นคนกรุงเทพ กรุงเทพแถวไหนครับ กรุงเทพแถวไหน อยู่สกลนครวันนี้คือตอนกลางเว้นคือแดดอย่างสุดยอด แดดตอนกลางวันนี่ตากหมูกรอบ ตากหมูไว้ทำหมูกรอบทุกคน โอ้โหแดดดีจนแห้งค่ะ เนี่ยเพิ่งทอดนะคะเพิ่งทอด เดี๋ยววันนี้จะมาขายหมูกรอบด้วยขีดละ 80 บาท ทุกคนอร่อยมาก กินแบบไม่ต้องเอาไปผัดไม่อะไรได้เลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้เวลาปรุงไม่ได้อะไรเนี่ยบ่ได้ใส่แต่เกลือบ่ได้ใส่แต่เกลือ ผมปรุงหลายอย่างใส่เครื่องตุ๋นยาจีนด้วย อร่อยขีดละ 80 บาท ราคาทั่วไปเลย ทุกคนฝากอุดหนุนด้วยผู้ละ2-3ขีด เนาะอุดหนุนหมูกรอบผมเนี่ยผู้ละ2-3ขีด เดี๋ยวสิมาบอกอีกเทื่อนึง คือจริงๆ ผมมีเรื่องจะพูดเยอะมาก แต่ว่าไม่แน่ใจว่าพี่น้องสะดวกฟังบอตอนนี้เราก็ลุ้นเลขไปด้วยกัน เอาจริงๆ ผมเป็นคนจุดเมื่อคืนนะครับ จุดเสร็จปุ๊บผมตั้งจิตขอปู่ ผมบอกปู่ว่า ผมจะไม่ดูว่าเลขอะไร ผมตั้งกล้องไว้แล้วก็ให้น้องโมเป็นคนจัดการ ธูปเสร็จปุ๊บห้ามบอก ห้ามบอกใคร จุดธูปแล้วปุ๊บห้ามบอกไผปิดกล้องแล้วมาดูพร้อมกันในไลฟ์สด ผมว่าอย่างสิผมก็ยังไม่รู้เลยทุกคนว่าเลขที่จุดเป็นเลขอะไรปทุมธานีร้อนมาก ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่หรอ
ลุ้นพร้อมๆกันหน่อย
มาลุ้นพร้อมกันสะดวกฟังใช่ไหม คืออย่างที่ทุกท่านรู้นะครับ ว่าผมไปประเทศลาวมา ไปตามความฝัน คือตอนนี้เนี่ย ผมจะบอกทุกคนว่าผมจะขออนุญาตบอกบุญเพื่อสร้างพญานาคนะครับ ที่กลางแม่น้ำโขงทุกคนฟังบ่ผิด สร้างพญานาคกลางแม่น้ำโขง มีเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้ผมอัศจรรย์ใจมากๆ ตอนเดินทางไป แต่ว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดบ่ได้เว้าสู่ทุกคนฟังย้อนว่ากลัวทุกคนไม่ไปดูคลิป กลัวทุกคนไม่ดูคลิปที่ผมจะโพสต์ความยาวประมาณเกือบ25นาที นะครับความยาวเกือบ25นาทีอยากให้ทุกคนเข้าไปฟังแล้วก็เข้าไปดูมันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆผมก็เลยงวดนี้ผมก็เลยบอกว่า ผมจะบอกบุญเพื่อ สร้างพญานาค นะครับกลางแม่น้ำโขง หรือใครอยากเป็นเจ้าภาพ หรือใครอยากเป็นเจ้าภาพตอนนี้ หรือใครอยากเป็นเจ้าภาพเป็นเศียรก็ได้นะ มีทั้งหมด7เศียร มีคนเป็นเจ้าภาพแล้ว1เศียร ขาดงบประมาณอยู่ประมาณ กี่แสน600,000ขาดงบประมาณอยู่ประมาณ600,000 บาทนะครับตีเป็นเงินไทย600,000 บาทถ้าตีเป็นเงินกีบ ประมาณ400 ล้าน ประมาณ400 ล้านกีบนะครับตีเป็นเงินบาทเนี่ยประมาณ600,000นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย มีเจ้าภาพแล้ว1เศียร นะครับมีเจ้าภาพแล้ว1เศียรใครอยากเป็นแบบคนเดียวทั้งเศียรเลยก็ได้นะทุกคนเศียรละ 89,000 บาทนะครับมีแล้ว1เศียร นะครับแล้วก็ ผม1เศียรผมคนเดียว1เศียร แล้วก็ใครจะมาร่วมสมทบร่วมกับผมก็ได้หรือว่าจะร่วมอีก5เศียรก็ได้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบอกบุญอีกทีหนึ่งสำหรับ สร้างพญานาคที่กลางแม่น้ำโขงทุกคนมันเป็นอะไรที่ไม่คิดไม่ฝันว่าเฮ้ยเขาสิได้มาสร้างพญานาคกลางแม่น้ำโขง
อยากเอาแผ่นทองไปบรรจุในนั้นมาก
คือใครที่แบบว่าร่วมสร้างด้วยกันเนี่ยก็จะขออนุญาตพระอาจารย์นะครับเอาแผ่นทองเข้าไปบรรจุแผ่นทองชื่อเราเข้าไปบรรจุอยู่
ในลำตัว
ด้านในลำตัวของ ปู่สินชัยปู่สอนชัย
ปู่สอนชัย
นะครับปู่สอนชัยที่กลางแม่น้ำโขง ร่วมเท่าไหร่ก็เอาไปบรรจุนะครับ เดี๋ยวผมบอกบุญพรุ่งนี้แต่ผมต้องขออนุญาตแจ้งว่าชื่อบอกบุญจะเป็นชื่อของผมเองนะครับจะไม่ได้แบบว่าเข้าบัญชีวัดเพราะว่ามันเป็น วัดอยู่ต่างประเทศเนาะทุกคนเป็นวัดอยู่ต่างประเทศสร้างได้ทุกคนแล้วตอนนี้เขากำลังสร้างแล้วก็ขาดปัจจัยด้วยเสียงเบามาก โอเค เสียงเบาแห้ง วันพรุ่งนี้นะครับสีหมานดูแล้วใช่ไหม ได้แนวทางผมแล้วใช่ไหม ได้ยัง ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูตอนนี้ได้เลยนะ พี่น้องเอาขึ้นให้เบิ้งตอนนี้ได้เลยดิ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดู
บางคนก็ได้เบิ่งบางคนก็บ่ได้เบิ่ง
นี่ เดี๋ยว นี่ ใครยังไม่ได้ดูดู นี่นะ มีคนมาบอกมีคนบอกเลยนะอันนี้เป็นแนวทางฉบับเต็มนะครับแนวทางผมมีแค่นี้เอาปากกามาจดเลยผมจะไม่พูด เอาปากกามาจดเลย ทำการบ้านเลยจ้า นักเรียนทำการบ้านเอาเองเลยทำการบ้านเลยนะ ทำการบ้านเอาเองนะ อ่ะนักเรียนทำการบ้านนะ นักเรียนทำการบ้านเองนะ คุณครูสิบอกว่ามีแบบเป็นเต็มๆนักเรียนต้องฝึกดูคลิปนักเรียนต้องฝึกดูคลิป ช่วยคุณครูด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบว่ารอให้คุณครูจดให้นักเรียนต้องไปดูคลิปด้วยเพราะว่าการที่นักเรียนดูคลิปให้คุณครูเนี่ย คุณครูจะได้เงินคุณครูจะได้เงินจาก เฟซบุ๊ก คลิปรีวจากบอ รู้จักคลิปรีวไหมทุกคน สิบงจักเราสิว่าจะได้ระบัดทีนี้ จากบอ เนี่ยนักเรียนดูคลิปที่คุณครูโพสที่ผมโพสอันนี้ไปนะ นักเรียนที่เบิ่งคลิปที่คุณครูโพสอันนี้ไปนักเรียนรู้บ่คุณครูได้จักบาทแล้ว คุณครูสิบอก 2.87 ดอลลาร์คูณ35คุณครูได้เงิน100แล้วได้100 บาทแล้วนะจากที่นักเรียนดูคลิปคุณครูถ้าคุณครูโพสเป็นรูปเฉยๆคุณครูจะไม่ได้เงิน100นะ นักเรียนต้องซอยครูเด้ต้องเบิ่งเด้คุณครูโพสคลิปอย่างไปนักเรียนเบิ่งให้ครูแน่ ได้ยินบ่ นักเรียนได้ยินบ่ เออ อ่ะเสียงได้ยังทุกคน เสียงได้บ่ ดูหน่อย เสียงได้ยังทุกคน ไม่เสียงดนตรีอ่ะเสียงได้บ่
มีกรอบกินไหม
ดูหน่อย อ่ะได้แล้วอ่ะนักเรียนในระหว่างนี้คุณครูขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่ง คนเข้ามา คือคุณครูบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณครูจะบอกบุญนะครับ บอกบุญในการสร้างพญานาคนะครับ ที่ชื่อว่าปู่สอนไสที่วัดพญานาคเป็นวัดกลางแม่น้ำโขงนะครับ อยู่สปป.ลาวนะครับ อยู่กลางแม่น้ำโขงยังขาดงบประมาณการสร้างอยู่ประมาณ 400,000 บาทนะครับ หรือตีเป็นเงินลาวประมาณ 400 ล้านบ่แม่นบ่แม่น400บ่ประมาณ 400 ล้านกีบ 400 ล้านกีบ แต่ว่าจะกีบแล้วพี่น้องผมก็อยากจื้อบ่ได้ แต่ว่าที่ยังขาดตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 400,000 บาท
400 กว่าล้านนั่นแหละ
แล้วบัดทีนี้น่ะพญานาคองค์นี้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคน ยังไงยังก็เสร็จ ผมการันตีได้เลยยังไงยังไงก็เสร็จนะครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ผมจะโพสต์คลิปแล้วฝากทุกคนไปดูด้วยในเพจนารามามูนาคนะครับ เดี๋ยวผมสิโพสต์คลิปแล้วก็สิแชร์มาที่เพจนี้ ผมสิส่งให้ทุกสองทางเลย ให้พี่น้องมาเบิงมาดูนะครับ มาดูที่เพจแล้วก็ตั้งจิตด้วยกัน ขอพรด้วยกัน ขอพรในคลิปผมโพสต์ยาวมาก คลิปยาวมาก แต่ยังไม่ได้โพสต์นะ ยังตัดบ่แล้วสิแล้วมื้อแลงนี่แหละคลิปยาวมาก ทุกคนขอพรตั้งจิต ตั้งจิตเลย ที่นี่เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เก่าแก่มากๆ เก่าแก่มากๆ ตั้งจิตขอพรนำกันขอแล้วก็บนไว้ด้วยนะทุกคนบนไว้ด้วย ถ้าบนวันพรุ่งนี้นะ บอกว่าถ้าวันนี้ได้เงินกี่แสนกี่แสนกี่แสน หลักแสน จะร่วมสร้างใครจะเป็นเจ้าภาพแบบบางคนจะบนว่าร่วมเป็นเจ้าภาพ1เศียรเศียรละ 89,000 นะครับ ถ้าเอาเป็นเศียรแต่ถ้าแบบร่วมสร้างกองแก๊ง5 บาท 10 บาท20 บาท100 200 300 400 1,000 2,000 ก็ว่าไป บนไปเลย บนไปถ้าวันพรุ่งนี้ด้วยนะ วันพรุ่งนี้ด้วยนะกำหนดตัวเงินนำกำหนดตัวเงินนำเข้าใจบอผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นเลขอะไร ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไร หมูกรอบของเราเราอบอย่างพิถีพิถันเฮาตากแดดพี่น้องแล้วช่วงนี้นะ ช่วงนี้นะมื้อใดผมเสียดหมูกรอบ มื้อใดผมเสียดหมูกรอบ เทวดากลั่นแกล้งผมมากเลยพี่น้อง หรือต้นสัตว์วันไหนจะทำหมูกรอบนะ เอาหมูกรอบมาต้มเว้ยตอนเช้าแดดออกมาต้มปุ๊บเมฆมาเลยจ้ะคือฝนสิตกนี่แหละแต่ ยามได้ตากแดดแล้ว แดดแรงมาก ผมละเมื่อยต้องลุ้นน้ำฟ้าน้ำฝน วันนี้ฉันจะต้องกินหมูกรอบไหนใครจะสั่งหมูกรอบกับผมเดี๋ยวทุกคน เอาตั้งสติอย่าเผาพิมพ์เลข อย่าเผาพิมพ์เลขพิมพ์มาก่อน ใครที่จะสั่งหมูกรอบกับผมเป็นลูกค้าผมแท้ๆผู้ใดสิมาเป็นลูกค้าผมแท้ๆสิสั่งหมูกรอบแท้ๆพิมพ์ให้ผมเนี่ยว่าวันนี้ฉันจะต้องกินหมูกรอบ ชื่อแบรนด์ว่าวันนี้ฉันจะต้องกินหมูกรอบพิมพ์ให้ผมเนี่ยให้ผมชื่นใจเนี่ยอย่าพิมพ์มาแต่เลขไร ซื้อหมูกรอบนะผมเนี่ย วันนี้ฉันจะต้องกินหมูกรอบพิมพ์มาให้เนี่ยพี่น้องให้ผมชื่นใจเนี่ย ไม่พิมพ์คำว่าสั่งพิมพ์ว่าวันนี้ฉันจะต้องกินหมูกรอบ <laughs> กันยังพิมพ์เลขกันมาอยู่ แสดงว่าคนพิมพ์เลขนี้มานี่บ่เป็นลูกค้าผมแม่นบอกเนี่ยอย่างน้อยได้กับแม่ใหญ่สุภาวดีแล้วจะขีดกันแล้วแต่เอาจะขีดก็ได้พี่น้อง1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดได้เลยอันนี้ประมาณ3ขีด วันนี้ฉันจะต้องกินหมูกรอบอันนี้ชื่อแบรนด์นะทุกคนชื่อแบรนด์ว่าวันนี้ฉันจะต้องกินหมูกรอบ เหมือนเลข2เลย ตรงเลขอันอ๋อมันเลขดังเหรอ
รับยอดคุณรพีพันธ์ค่ะ
มีไงล่ะพี่พันสั่งแล้วโอ้มีแห้งใจ ขายได้ละ2ขีด
3 ขีด
3ขีดขายได้ละ3ขีด โอ้ยมีแห้งวันนี้ฉันต้องกินหมูกรอบพรุ่งนี้ฉันจะได้กินเงินเลข <laughs> เลิศ ออกเลขตัวนี้ฉันจะกินหมูกรอบว่าซั่น <laughs> เอาเขาไป เอาเขาไป อาจารย์ทำไมไม่ทันแน่ๆทำไมหรอ เห็นเลข7มีใครเห็นคือกันบ่ มีใครเห็นเลข7ไหมครับอุ้ยอยากวง อยากวงจังเลย มีใครเห็นเลข7ไหม บ่มีใครสนใจแล้วเนาะเลขสีแดงผมเนาะ บ่มีใครสนใจเลขสีแดงแล้วเนาะ อาจารย์ดูจบจะสั่งนะคะได้เลยครับได้เลย วันนี้ฉันจะสั่งหมูกรอบไหนใครจะสั่งหมูกรอบพิมพ์มาให้ผมซื้อใจหน่อยใครจะสั่งหมูกรอบพิมพ์ให้หน่อยวันนี้ฉันจะสั่งหมูกรอบอะเนี่ยสั่งมือนี้เลยวันนี้ฉันจะสั่งหมูกรอบวันนี้ฉันจะสั่งหมูเห็นเลข7ตรงไหน เห็นตรงเดียวกันไหม เห็นตรงเดียวกันบอผมเห็นข้างเลข5ผมเห็นข้างเลข5มันนอนแข้งแม่งอยู่มันนอนแบบเอียงๆนะมันนอนแบบเอียงๆแบบนี้ เห็นคือกันบอ อย่าว่านะข้างล่างเปลี่ยนมันสามารถเปลี่ยนได้ทุกคน มันสามารถเปลี่ยนได้ สายจุดธูปรู้ดี วันนี้ฉันจะสั่งหมูกรอบน่ารักที่สุด น่ารักที่สุด ผู้ใดพิมพ์วันนี้ฉันจะสั่งหมูกรอบมาน่ารักที่สุด สั่งลีเดอร์อย่าคิดตัว เลข3อยู่หน้า จริงเหรอ เอาคืออยู่ได้เนาะแต่ว่าผมว่าเลข7ชัดมาก แต่มันไม่ชัดเท่าเลข7นะ